วันนี้มาดูที่ค่ะ อันนี้เป็นที่ของเราเองนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยนะคะ แต่ซื้อที่ไว้ก่อนเผื่อว่ามาปลูกผักปลูกหญ้ากินกันนะคะ แล้วตอนนี้ข้าวก็กำลังปลูกอยู่ นี่เริ่มจะสุกหมดแล้วนะคะ แต่ฝั่งนี้ นี่อ้วนฝั่งนี้สุกแล้วอะ ว้าวมากเลย สุกแล้วอะ สุกแล้วสุกแล้ว สุกเลยพี่น้อง สุกเรียบร้อย นี่ใกล้จะตัดแล้ว แต่ฝั่งนู้นอะยังไม่ได้ยังอีกสักพัก
นาใครเนี่ย
ฮะ
นาใครเนี่ย
หน้าเพื่อนก็เลย <laughs> ซอยตั้มซอย
<laughs> ตามดูเห็นท่ายเหมือนของเองอะ
หน้าเพื่อน โอ้ฝั่งนู้นของเราฝั่งนี้ของเพื่อนเขาแต่หน้าเพื่อนก็คือธรรมชาติได้เรา
อ๋อ อ๋อ
ธรรมชาติได้เราเลย นี่เห็นไหมนี่พอเขาตัดเสร็จนะเราก็ต้องมาดู
อ่าแต่นี่ไม่กินข้าวที่ใหญ่
ไม่ที่
เออกินข้าวตะ
อันนี้ข้าวดิบต้องเอาไปนี่ก่อน เห็นไหมมันยาวมากเกือบ100 ไร่อะตรงเนี้ย
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไง
โอ้ดูสิ เนี่ยว่าจะขายถ้าสนใจอ่ะ
ดู ดูหน่อย
ฮะ
ดูด้วยนะ
ดูอะไร
รถอ่ะ
นี่ของเรายังไม่สู้
รถเอาไปกินนะนะ
วันหยุดแบบนี้อ่ะเราก็ต้องมา ดูที่กันมาดู ทำอะไรดีอะวันตรงเนี้ย
ฮะ
ทำอะไรดี
ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรไหม
ใช่
ทำเท้าอย่างเดียวพอนั่นนะ
ทำตามนะ
<laughs> นั่นนะยืน <laughs> ทำเท้าอยู่
นี่ คิดว่าน่าทำอะไรดีทุกคนช่วยคอมเมนต์มากันนะน่าทำอะไรดีวะ เอว่าทำอะไรดี
น่าทำร้าน
ร้านอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้โหซื้อ 4-5 ล้านมาทำร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> เมื่อไหร่จะคืนทุนวะ
เฮ้ยอย่าไปคิดถึงคุณทุน
โอ้โห หนูฟังหนูเขาเอาเป็ดมาลง
ไหนฝั่งนู้นน่ะ
โอ้เป็ดไรทุงมาลงอุ้ยเดี๋ยวไปแลกกันค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูพาไปดู อยู่ฝั่งนู้นเลยอะเดินไป
โอ้เฮ้ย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 นั่งรถ
นั่งรถนะ
มันไกลไปมันไกลไปโอ้รีบๆเลยนะ
โอเค ไป โอ้ โอ้ครั้งแรกนะคะเนี่ยที่ได้เห็นเนี่ยสุดยอดเลย โอ้โห พี่อันนี้เขาเรียกเป็ดอะไรอะคะ
เป็ดไข่ครับ
เป็ดไข่เหรอแล้วพี่เขาเรียกอะไรนะอะไรเป็ดไล่ทุ่งไม่ใช่
เป็ดไล่ทุ่งเนี่ย
โอ้
ที่ไล่ทุ่งยังไม่ทุ่ง
โหว้าวมากอะ ทั้งหมดกี่ตัว
อันนี้มัน ลูกเป็ดเลยเนี่ย
เหรออ๋อนี่ยังเป็นลูกอยู่เหรอ
ครับ
ทั้งหมด
2 เดือนเอง
2 เดือนทั้งหมดกี่ตัวที่เอามาวันนี้
หมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่า
ครับยังมาอีกเที่ยวนึง ต้องไปเอาอีกเที่ยวนึงไม่หมดเลย
พี่แล้วมันไม่มีบินหนีเหรอ
ไม่บินหรอกครับ
เหรอ
แต่ให้บินไม่ได้
อ๋อ โอ้โหนี่หนูแบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะ โอ้โห เขาไม่บินหนีไปที่อื่นเลยเนาะ
ไม่ไปครับ
แล้วเวลากลับล่ะเขาขึ้นเองไหม
ครับก็ทำเล้าให้มันนอนเลยครับต้องทำที่ให้มันนอน
อ๋อทำที่ให้นอน
ทำที่ทำล้อมเล้าให้มันนอนนะครับ
แล้วเรามาทีกี่วันนะคะ
หลายวันจนกว่าจะหมดเลยข้าวอะไรเงี้ย
เหรอ
ครับ
อ๋อคือแบบว่าที่ไหนมีนาเราก็จะไปที่นั่น
ครับ
โอ
ต้องดูดน้ำให้มันด้วย
้ ดีจังเลยอ่ะ
ต้องดูดน้ำให้มันด้วย
อ๋อต้องดูดน้ำออกด้วย
ไม่ดูดน้ำใส่ให้มันไง
อ๋อดูดน้ำใส่
ครับ ไม่มีน้ำมันอยู่ไม่ได้
โอ้ นี่มาจากจังหวัดไหนอะพี่
มาจากสุพรรณครับ
อะไรนะ
สุพรรณนั่นนะเขาแก่
โอ
เขาแก่อยู่นั่น
้ อุ้ยมีตัวหนึ่งที่แบบเหมือนจะไม่สบายตัวนั้น อ๋ออ๋อเขาเล็กอยู่
เขาเรียกอยู่
เขาเล็กอยู่เขาเล็กอยู่ โอ้โหพี่อย่างนี้แล้วเจ้าของที่นาเขาให้ฟรีหรือว่าจ้างหรือว่าคิดเงิน
บางทีเขาเสียไข่เสียอะไรให้เขา
อ๋อจ่ายไข่อ้าวแล้วไข่มันจะออกเลยเหรอ
มันมีเป็ดไข่อยู่มันเป็นหลายฝูง
อ๋อ โอ้
เป็ดตุ๊กแกได้หลายฝูง
นี่คือเราทิ้งเอาไว้แล้วเราก็กลับเลย
ไม่เราก็ต้องมีคนมาเลี้ยงมาเฝ้ามันแต่กันมันก็ลงข้าวเขาหมด
อ๋อ เออ โอ้ยดีมากเลยอ่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม
โอ้หนูเล็กว้าวมากเลยนะ นี่หมื่นกว่าตัวที่ลงไปในทุ่งนานะคะเนี่ย สุดยอดเลยอ่ะ นี่แล้วเขาก็กินข้าวที่ไปตัด ที่รถตัดแล้วก็แบบมันต้องมีเหลือเอาไว้อ่ะ โอ้เยอะมาก นี่เขากำลังจะเก็บรถแล้วก็ เอากลับไปอีกนะ ว้าวมากเลยอ่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่คือตื่นเต้นมาก โอ้โหเดี๋ยวนาเราใกล้จะตัดเราก็จะ ให้เขาเนี่ยมา เอาเป็ดมาลงดีกว่า ตื่นเต้นไหมคะ?